ทหารอิสราเอลถือปืนเล็งเป้าออกไปนอกหน้าต่างทหารอยู่ในตึกและทหารเล็งเป้าจากรถถังนี่ก็คือส่วนหนึ่งจากคลิปที่เปิดเผยโดยกองทัพอิสราเอลแสดงให้เห็นว่าการโจมตีภาคพื้นดินในกาซาเริ่มขึ้นแล้วโฆษกของกองทัพอิสราเอลย้ำว่าปฏิบัติการทางบกค่อยๆเดินหน้าไป
אנחנו הרחבנו את פעולת הכוחות וכוחות נוספים נכנסו נעים מהקרקע, מזהים את המחבלים, תוקפים מהאוויר. יש גם מגע ישיר בין כוחות קרקע למחבלים. הלחימה מתנהלת בתוך רצועת עזה.
โฆษกกองทัพระบุว่าได้สังหารกลุ่มก่อการร้ายไปหลายสิบคนที่แอบซ่อนอยู่ในตึกและอุโมงค์เพื่อโจมตีทหารอิสราเอลและระบุว่าโจมตีเป้าหมายได้ถึงหกร้อยจุดรวมถึงคลังเก็บอาวุธทำลายฐานปล่อยขีปนาวุธและที่ซ่อนหลายแห่งของกลุ่มฮามาส การโจมตีภาคพื้นดินเกิดขึ้นขยายต่อจากการโจมตีทางอากาศหลังจากกลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลอย่างหนักเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม